ดริปดริปกำลังบดกำลังบด
เสร็จแล้วค่ะ
ของยี่ห้ออะไรคะ
อันนี้ของ เคนยาค่ะประเทศเคนยา
อืม อันนี้เราจะไปสครับนะคะ
กากกาแฟ
กากกาแฟค่ะ จะเอาไปสครับแล้วก็จะแบ่งส่วนหนึ่งไปเป็นสูตรผสมของ ผลไม้ค่ะ
เดี๋ยวไปเอาถ้วย
หม้อมันไปไหนหม้อ
หม้ออยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อัดวิดีโอ เดี๋ยวค่อยกดถ่ายดิแม่ ล้าง
นี่ขั้นตอนอะไรคะ
อันนี้ล้างกระดาษกรองค่ะ
อันนี้ล้างกระดาษกรอง
ค่ะ
เทกาแฟลงไปนะคะ
แล้วก็ต้องตบให้มันเรียบๆด้วย
อืม
อย่างเงี้ย
อืม เกลี่ยตบให้มันเป็นหน้าหน้าเรียบใช่ไหมคะ
หรือว่าอาจจะเจาะรูนิดนึงให้ให้มันระบายน้ำ
อืม
ไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วพอน้ำได้ที่ อย่าลืมเซตค่านี่ใหม่นะ ค่าน้ำหนักให้เป็นศูนย์
เซตค่าน้ำหนักให้เป็นศูนย์นะคะ
แล้วก็ก่อนจะดริปก็ จับเวลาเลย
ค่ะ ห้าวิเหรอคะ
สามสิบค่ะ
สามสิบวิ ขั้นตอนนี้สามสิบวิ ขั้นตอนแรก อันนี้ขั้นตอนสอง ขั้นตอนสองกี่วิคะ
เอ่อ ขั้นตอนสองเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ประมาณสามสิบวิเหมือนกัน
ขั้นตอนสองก็สามสิบวิค่ะ
แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
มันมีหลายสูตรนะคะ อันนี้สูตรอ่อนค่ะ ขั้นตอนสามนะคะ กี่วิคะ
ขั้นตอนสามไม่ต้องจับวิอะค่ะ ให้มันไม่เกินสองนาที
อ๋อ
น้ำสองร้อยกรัมเรียบร้อย
น้ำสองร้อยกรัม อ๋อ รวมรวมแล้วให้ได้น้ำสองร้อยกรัม
ใช่
อืม นี่ค่ะ น้ำค่อยๆลงค่ะเพื่อนๆ
สองร้อยห้าสิบกรัมก็ได้กินสามคน
อืม คนไหนเริ่มกินกาแฟ ชงอ่อนๆก็ได้นะคะ
มันอยู่ที่เมล็ดกาแฟค่ะ
มันอยู่ที่เมล็ดกาแฟ คนกินกาแฟดื่มกาแฟใหม่ไม่สมควรกิน สูตรเข้มข้นนะคะ ต้องจูนกินสูตรอ่อนก่อนนะคะ
คนดริปนี่ไม่เคยกินกาแฟมาก่อนเลย มากินกาแฟก็ดริปเลย
คนดิบ คนดิบนี่ก็มัน
ไม่เคยกินพวกเมกาโน่หรืออะไรมาก่อน ก็คือเริ่มต้นก็กินดริปเลย
ติดใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อร่อยมากค่ะ
ผล ผลตอบแทนคือว่านอนหลับสบายใช่ไหมคะ
หลับสบายไม่มีตาค้างเหมือนกาแฟทั่วไปอ่ะ
หลับลึกใช่ไหมคะ
หลับลึกเลย คนคอกๆเลย
กลนขอกๆเลย
กินวันละสองสามแก้วเลยค่ะ
โอเค นะคะ เพื่อนๆ ใครนอนไม่หลับก็คือกินกาแฟดริปนะคะ ดื่มกาแฟดำหรือกาแฟดริป ต้องดริปเอานะคะ ดริป ดริป โอเคค่ะเพื่อนๆ